เนี่ยตัดไป
บ่
เนี่ยตัดอะไรแล้ว
แล้วไม่
ว่าบอกป้อมพูดมาบอกป้อม
โอ้ยขาน มันก็ดี
มาจับซะกัน ป้อมเหรอ
เพียบนี่
โอ้ผมลงบ่ได้
อาบน้ำแล้วแต่มือมาเอาท่านอาบน้ำอยู่
โอ้ย อาบแล้ว
มันเล่นน้ำมันเลย
เล่นน้ำมาดิมุดจน
อาบน้ำ
ว่า
นะ
อาบน้ำ
มันวัวทั้งบ้านมันบอก
เออ
โอ้
สบายดีพี่น้อง
บ้านมัน
นี่
ให้มันหากิน
ปลาสะ
นี่แน่นะ
เองมัน นะ
โอ้มันหลายกัน
ให้มันหากินเองมันซุ่มเคยมันก็ดีว่ะ
ยาหมอยา
ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้อง
โอ้ยโอ้ยป้อม ของเลย
เออ
เดี๋ยวของ
เฮ็ดเอาที่ล่ะ น่ะจะเพื่อนจะของเรามา จะเหลนกูนี่แหละ ทำไมไม่ได้เนี่ยวะ โน่ยังวะ พอมันกินด้วยกันด้วยเหรอ
อะไรเว้ย
นะ
เก็บเลย
ลูกก็ต้องกินด้วยวะ
มันเลยขาเมื่อสุดพอดีบุญ
นะ
หมูนี่
ดำมันออกดำยาดำ
โนโน่ มันเมาเหรอเมื่อเถอะ
มันเล่าฟังนี่แต่ว่า
เมื่อไปริ้วเมื่อก่อนหมู ขึ้นรถได้
ข้าฟังนี่ไว้ยังไม่ถามมา
ใช่
ปลาสะปลาสะ
โอ้ไม่มาหนักแต่
ไม่เมื่อแต่
ปลาสะก็ม
บ้านดีขอนพยายบ้านเอาไปี่
ีพ
โอ
น้องเอ้ยแบบ
ให้เอา
้ย
บรรยากาศ
เพิ่นน่ะน้อยจะโตเนี่ยหายเสียใจว่ะ
ของแถลงก็อย่ากินแถลงก็ห้ามเขาอย่ากิน
อะไร
ครับ
ตัวทวงใส่หรอพี่ไอ้
มาเนี่ย
ของแถลงถ้าเขาห้ามก็อย่ากินครับตามที่
เอาดิ
หมอเขาบอกหมอพื้นบ้านก็ทำเหมือนกัน รักษาหมอธรรมดาก็ไม่หายง่ายหรอกหมอพื้นบ้านนะมันมียานี่เลย
โอ้ปลาไหล
โอ้
ปลาไหล
เขาลือแล้วว่าเนาะ เขาลือทา
เลยทาเลย
ผมเอามีแต่ปลายังตัวใหญ่แหละตัวสีเด็ดคลิปใหญ่มาดิ
นี่คลิปใหญ่เลยสู้
แบตเตอรี่เต็มอัตรานะ
เต็ม
ปลูกได้น้ำ
นี่อยู่90%
ยังเข้าที่เชียร์ไรสด
เพราะว่ามันแก่ลงยากเพราะว่าหอบแยงไปดึงยืดแล้วก็ปลูกใส่ใหม่ก็
เออ
โอ้ลองเอาบ่
เอาที่ล่ะ
เออลองเอา
สอนนะแล้วทีเดียวนะ
กวนเลย สอดเลย
เดี๋ยวจะให้มึงโน่จะกัดที่หลังไอ้ซุ่มมัน เอ้ย
ไม่ สอดเอาไปก่อน
เสี้ยนมาอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
เอาฝาปีออกก่อน
เออสอน
ฝาปีมันหลาย
บ่แล้วขับมาสอนมันขันห้องกวนนะมันสอนบ่ติดนะเห็นบ่
นี่เด้อ
คือเดียวก่อน
พี่น้องแยงมีบรรยากาศ
สอนโน้นเต็มที่ที่นึงเลยก่อน
ทุ่งนาพ
มาเดี๋ยวี่เอา
น้อง
ข้อมาดิ
บรรยากาศสวยงาม
ว่า
ทุ่งนาพี่น้องเบิ่ง อู้ล่ะปลาหลายพี่น้องปลา
นี่ผู้ลงสอน ลมเนี่ย
นี่บ่มาบอกปอดบอกง่าย
หลายปลาหลาย
นี่เมื่อวะเจ้าละ
โอ้นี่ บรรยากาศเบิ่งเอา ทุ่งนา
กินเรื่องอื่นกินกล้วยมันนี่กล้วยอย่างนี้พวกกินได้อย่าง
มึงบรรยากาศมีไก่มียังไงมีไก่มีลูกอ่อนนั่นน่ะ
อันนี้ต้น
รีวิว
อันนี้ผักยังผักติ้วบ่
จีเฮ้ย เฮ้ย พี่จี หวยอยู่กันโอ้ยหลอกของที่หวยเลยหวยมันเลย ไม่ว่าอยู่กูมีเฮ็ดไงวะท่าน
มันปลูกกล้วยผมให้กับมึงนั่นนะ
เนี่ยตัวนี้ขนาดนั้นบ่มาขนาดนั้น
ปลูกกล้วยมันก็ต้องขี่แล้วก็
อยู่ให้นั่น อุ้ยขุดรอบเลย
มันหมุนอยู่รอบว่า
หวยมันเออ โอ้
เราก็แป้งไม่ใช่หรอเนี่ย
โอ้มะม่วงกับหลายเลยพี่น้องมะม่วง
ยังชมรอปอไปก่อนไป
โอ้
เห็นแล้วมาเปลี่ยนที่นั่งเอาผมก่อนผมไว้เฮ้ย เรากินครบอยู่บ่เจ้าคนว่า ขุดข้าวเดียว
นี่ครับเบื้องรอบๆ
เมื่อต้มขาไว้
เขาจังพาน
รอบมีกองเฟือง
ต้มขาไว้มันเลย
กองเฟืองพี่น้อง
โอ้
ยังเรื่องม่วงอ่ะ ยังเรื่องม่วงอ่ะ โคตรงาวย่างไกลงาว
มะม่วงเพียบเลย นี่ มีกองเฟืองพ่อพี่น้อง
เฟืองพ่อ ม่วง
มะม่วง
ม่วง ต้นพยุงนะปลูกริมบ่อสองสามต้นมั้งเนี่ยต้นไม้หัวหามเนี่ย
อันนี้ต้นยังนี่
ต้นพยุงนี่ล่ะ
บ่
ต้นพยุงเป็นใหญ่กันมากเลยก็
โอ้
ราคาเป็นหลายหมื่นหลายแสน
ปลาบอน เรื่องนี้พี่น้องปลาบอน นี่แหละ
มันไปแอบนอนทั้งคืนมีคนนอนทั้งคืน
อ๋อ มี โอ้
นอนได้ ข้าผู้สาวคือไปนอนอยู่ยังมือ เนี่ยมันต้องไปซอยโรงแรม
แหม
ต้นคาสำหรับ
คาพี่น้องคาตะไคร่พูด
น้ำใสไปอาบสิเองที่ลงบ่อยใส่ให้เอง
บ่ผมบ่ลง ผมบ่ลง
ใส่ให้
บ่
เวลามาปลูกต้นเมา
ออกดอกแล้วเว้ย
เมา
นี่เราไทยมันเมาเมา
ต้นเมา
กำลัง
ออกดอกพี่น้องเบิ่งเด้อนี่กำลัง
มาเมามาเมา
ต้นเมา เวลาออกดอกไปช่อได้หน่วยมันอ่ะ
เป็นช่อๆส้มๆบ่
เป็นพวงออกยาว
ขันซุกออกนั่นสีดำๆไงออก
อ๋อสีดำ
สมหวาน
ขันเขียวๆแดงๆสม
บ่
ขันดำแล้วมันสิหวานนี่ เอามาจะดงเลย
เมาเมา
ดงมือได้ดง
บ่โอ้นี่กำลังออกดอก
มาว่าโอ้ยโอ้ย
เสือเขาเสือ
สอนเอาที่ที่ต้องเที่ยวนะพ่อ
เมาข้นเขาอื่น
นะ
เมาข้น
เมา
เมาหน่อย
เมาหน่อยบ่
เมาหน่อยยังดีเมาหน่อย
เขาถอดเสื้อแล้วมันถอดเขาเสื้อ
บ่นะ
ตำใช้กระปูเนาะ
ให้เจ้าภาพเขาลงซะก่อนเจ้าภาพเขาลงให้เกียรติที่ลง
ภาพไปอีกเจ้าภาพคนนี้ยืนอยู่ถอดเสื้อ
นม
บ่ดีดีเดี๋ยวเจ้าภาพทุกพี่
มันไม่สนใจหรอกกับทุ่มเลยอย่าไปคุยมัน
ลูกกี่กระจอบตัวนั้น
อย่าไปจัดการเองกันมีหยังอ่ะ
เหี้ยเขาจัดการเขายัง
บอกแล้วกันมันว่าได้นี่เดี๋ยวกูรับเองไม่มีปัญหาหรอกรับหน้าเอง
เนี่ยธรรมชาติเฮ็ดตอไม้นั่งได้นี่ มาทั้งตอเลยนั่งพักผ่อนได้
ดากระกูผู้เดียวจะผู้อื่นบ่เกี่ยวว่าหรอก ไม่มีปัญหา
เตรียมแล้วเตรียมอาวุธแล้ว
แต่ง
ว่าเป็นอะไรงูมันหาเอาปลาเข้ามาบ่ล่ะ
นี่เบอร์โทรแต่งไหม นะ
ปลาหมายังมาหน่อยเดียว
ทำโง่
ก็คือหัดอดตอนดีแต่ว่า
โอ้มีเดี๋ยว
ให้ป้อง
เบอร์โทรแต่งไหมกูลืมไปเลยนี่ มันมีอยู่อีหยัง
ต้องถ่าย31
ฮะ
ต้องถ่าย31จะวานบ่รับก็โทรไปยังหลับอีพ่อโทรบ่ได้บอกมันโทรมาใหม่เห็นบ่ บ่เห็นเบอร์โซ่ขึ้นว่านอนฟอโทรศัพท์เบิดมือขึ้นว่ะ ข้างล่างอ่ะ
เขาว่าเขามีอยู่นะ
บอกโน่วะ
คือมีเงินโทรเพราะเขาว่าเงินเติมเน็ตมันต้องใส่คันมันมีเน็ตมันโทรได้
เจ้าเบอร์โทรแต่งนี่วะเอาแต่งนี่วะ มันอยู่ในเล่มหมดเรื่องสมุดพุ่นอ่ะ
คนนี้นั่งรถทัวร์บ่ขี่รถตู้นู่นหนูไปได้ก็เอา บ่มีดอกเบอร์โทรรถตู้ นั่งรถทัวร์ เออ ขึ้นรถทัวร์อย่างเดียว
รายชื่อ
ราคาแพงนี่
31 41ไว้ลงถ่ายมันบ่
31
41 41
แต่ง
แต่ง31
เดี๋ยวแต่ว่ากูสิกดเดี๋ยว
คนมาเมื่อคนมาฟังมันเรือ
กดหาอยู่นี่รายชื่อ
ว่ามีอยู่ในซิมอีกซิมหนึ่งอยู่ในบ้านเครื่องนึง
มันมีอยู่ในเหลี่ยมจดไว้เบิด
เอามามัดทั้งหมดนั้นเอาจากหลาก
ของคำหม่อยของปังของไผมีเบิดอยู่ในเหลี่ยม
ผมมีคนหลากสอนเครื่องนี้ฟังเราคน
นี่961นี่
เออ ลอง
วิถีชีวิตนะบอกวิถีชีวิตการ
ถามมันดิถามมันดิ
งอดเงินใกล้จะหมดแล้ว <laughs> ไม่บอกที่เฮาอยู่นะ
นี่เด้อพี่น้องอวนลาก อวนลาก
ลากอวน
ลากอวน
มันหลาก อวนหลากหลากอวน
ลากอวนอวนลากพี่น้องเอ้ย
มันคืออาวุธมันคืออาวุธ
อาวุธ
เครื่องมือ
เครื่องมือหาอยู่หากิน
ฝากถึงจอนนี่นะ จอนนี่ลงพุง ว่านนี่ พ่นไปหาคน
แปลกๆ
โอ้คนดังมาหาเธอ จอนนี่
นู่น
พ่นได้ไป
เขาก็รับปรับเลยครับ
คน
มามาเป็นอย่าง
มุกดาหารนี่แหละ คนคดีน้องชมพู่นี่แหละ โอ้คนดังของประเทศมาหาเธอ
โอเค
แล้วจอนนี่มือปราบ
ว่า
อะไรได้บ่อยหน่อย
ปลาธรรมชาติ
ไม่อยู่อ่ะ
ฮะ ปลาธรรมชาติเนาะ
ถือไปง่ายที่ไหน
เราไป
นะ
อาสิเมาเดือกขึ้นกันนอนตื่นสวยยังไงคิดว่านะ ทำไมก็มาเช้าไปเห็นอย่างอื่น
ไปเลี้ยงงัวว่าเว้ย งัว
ไปเดี๋ยวโทษครับ
คือว่าพวกถึงมาแล้วผมไปแล้วผมว่าด้วย ที่มาอยู่
พอ
พอมาบอกว่า
ใหญ่เลย จะนั่งถึงพ่อตายเลย
ใหญ่ไหม
ไม่แข็งมือกูอยาก
เริ่มต้นสมบูรณ์บ่
มันขึ้นง่ายแล้วนี่
เออแม่น
เหยียบที่ละเสือก
จักเลย หามาหาสื่อพื้นยาวๆเนี่ยโอ้ย
ก็เฮ็ดมาทำนั่นจ้า
ในทางเดียว
รุ่นเจ้ามันต้องยึดต่อกัน
เอานี่แหละ
เฮ้ยเขาลง
มาเสือก
ไม่ฟ้าเลยเขาเนี่ย
ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวสมราชมา ลกปลานะครับ
ก้อนแน่ยายบุรุษ
กูก็ดึงไปกู
ปลาครับ พวกหัวเห่า
ไม่มันก็ได้ไว้ ผมว่าเห่า
หัวเห่า บ้านผู้ใหญ่บ้านไม่ครับ
มันหมดไหน
บ้านผู้ใหญ่บ้านไม่
กองหันให้กูพุทธ
เดี๋ยว
มาแล้วไปน้ำใหม่
พี่น้องมาชมครับ ตอนนี้ไปคุยผมก่อนนะพี่น้องเดี๋ยว
ความครับ
ลูกหลานลงปลา
ขอทายไปครับคนครับ
ภาพอย่างเดียวเด้อ
โอ้ปลาหลายเด้อพี่น้อง ปลาหลายบ่อนแซวๆอยู่
ว่าจะคิดค่าตัวให้แต่มือสอน
บ่อนแซวๆอยู่ ปลาหลายปลาหลาย
จ่ายค่าตัวด้วยครับเด้อ
ฮะ
มาตั้งแต่ค่าตัวเพลงมิวสิกได้แต่มือสอนมาซิวท้ายแอร์
บ่เออ
รู้บ่ได้นี่
เดี๋ยวจะได้เล่าดอก เดี๋ยวเขาจ่ายค่าตัวเรา
ด้าน เพราะว่าดึงด่างอย่างมันจะกระปูกแต่ผู้ละขางอยู่ก่อนง่าย
เดี๋ยวก็จะมัดแล้วเขาจะสิดึงไป ก่อนโน่น่ะให้มันตึงก่อนจะให้มันโน่มัด
มาคักหลาย
มาเยอะมากว่าสนุก
แกขี้เหือะ
อันนี้ยังนี่กุ้งหมดตัวนี้ นะ เนี่ยนี่นะ
เขาอยู่บ่
อันนี้เขานะ
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
อ่ะ
ชมพี่น้องเนาะติดตามรายการเนาะ
โคกหัวหาวด้วยนะพี่น้อง
หน้าพ่อใหญ่บุญแอนนะไปบุญจักอ่ะบุญมูนบุญมูน สาวพ่อใหญ่บุญมูนเนอะของหัวหาว คันไผบุญจักอยากได้สักตัวสองตัวไปปนกับมาแบ่งเอาครับมาหาเขียวขึ้นมาลาดเด้อ ผู้ใหญ่บ้านไม่เพิ่นก็สิใจดีก็สิแบ่งให้ผมสิขอให้ดอก
เขามาคน
เอาไปปล่อยไปลาบ
คนที่หลังพวกคนน่ะ
พ่อใหญ่บุญมูนอนุญาตแล้วครับ
ค่าต่อนะ
ยศครับขอบคุณหลายครับ
นี่ ฟังงาน
โกหามาครับ
นี่
กำลังใช้สดที่หาปลากำลังสิลงเลยผมสิ
ไปดึงไป
ตัดไปแล้วก็เดี๋ยวสิ
ไปแล้วสิลากให้ท่านน่ะ
ปลูกแม่ครับ
พี่ใหญ่บ่ลากฟังแล้วน่ะ
มันบ่เลิกมันบ่เลิก
กำลังเดี๋ยวลง
บ่ใส่เชือกดึงเงินบ่
จาน มันบ่เลิก
ติดตามครับ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลาย
โอ้
เอา
ปลาบ่อน
โอ้ดึงช่วยกันเนี่ย
ๆเด้อ
บ่แล้วอันผู้อยู่ข้างใต้เขาก็จับตีนมันเฮาก็อยู่เทิงเขาก็ดึงเชือก
ไปใช้บ่ได้ก็อยู่กับมาเลยครับอยู่กับของเฮาอยู่บ้าน
จันก็มานำ
หลาก
เดี๋ยวไฟไปใส่หั่นนี่
โอ้
ก็พูดสิ
ปลาคอ
เฮ้ยปลาตายเด้อาบอยู่บ่นะ
โอ้ย วันเจ้ากับ ยูทูบเบอร์
บ่ยังเออเดี๋ยวเบิ่ง
แบ่งฟันมาเจ้า
คือว่าแสดงหวะ ฮะ
ฮะ
ดีกีบ่ถึง
แสดงแล้วแสดงแล้ว
บ่ออก ดีกีบ่ถึงแสดงบ่ออก
มันแสดงว่า
ว่าไง
โอ้ยพี่ใหญ่มาบ่เลิก
แสดงว่าออก
พี่กำลังจะลงปลาเนี่ยบ่อ
แม้ขนาดที่มันนี่ เพียงเอิกอ่ะ
เราว่าบ่
ไปไหนไม่ได้ไปบ้านไปช่องก็ไม่ได้
กันเราว่าบ่เลิก
เฮ้ย
อยู่นาอยู่นา
ย่างได้บ่ลมดิ
อยู่นาพี่นาน้องกัน
เราว่าบ่เลิก
พอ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 
นี่แถวนี้แหละ
พ่อบ่เนาะ
เนี่ย
มัดก่อน
กำลังจะลากกันลากปลาเนาะแต่คิดว่าจะได้เยอะอยู่ ก็ยังไม่เคยลง เดี๋ยวเจอกัน
ถ่ายนู่นให้ได้หวันถ่ายเด้อ
เดี๋ยวเข็มราชโคโค่ฮาวสวัสดีครับเดี๋ยวเจอผมจะถ่ายให้ดู
นี่ขึ้นไปโชว์นู่น
<laughs>
เพราะผมจะไม่ให้โชว์หน้าแล้วจะให้ดูละให้ดู
ยานบ่ถืออยู่จานบ่เต็มหนองเนาะ
วิธีการหาปลา
ลมพร้อมจะกูว่าบ่เลิกเพียงเอิกข่อย
โอ้เต็มเยอะคือหกเป็นโอ้
ฮะ เยี่ยงพี่ข่อยจะกูว่าบ่เลิก
น้ำมัน
เออ
ไปกลับหน้ากล้องกันครับ
มันค่อยๆนะ
เดี๋ยวขึ้นรถมาแล้ว
อุ้ยมันจะมีแห้งหลากแล้วหนู
แม่ก็สอบคุยไปเลย
ต้องใช้เชือก
เดี๋ยวส่งมาลุ่มมาไว้นะที่หมู่มา
ตีนมันเอาแย่แล้วมันบ่อยู่ ไม่พอดอก
อาทำนี่มันก็ได้กินอยู่หรอก
บอกมันมีหูไว้ดิ
เออบอกเสื้อเนี่ย
นี่เด้อพี่น้องกำลังหาปลา
ยามบ่อยู่นะ เอานะเอาเสือกมาน่ะ
เอาแม่ลงใหม่ คนละข้างเลย
ปลาบอนแซวๆเลยปลาไหล
แต่ละสองเส้นมันเหมือน
โอ้จักไว้ล่างบ่อาบน้ำซ้ำมื้อเช้า
คุณนะครับเด้อ
จะได้น่ะ
เดี๋ยวที่ไหนเก่งในที่บ่มีเก่งในเปลี่ยนมึงเนี่ยนี่
คุณหลายๆคุณอะไรเอ่ย
เก่งในบ้านมึง
ปลาคา ปลาคาบ่ได้เบิ่งที่ไหม
เนี่ย
มันมีความไวสิวะ
เบิดอ่ะเบิดอ่ะ
บ่ได้บ่
คุณแม่ถาวร
เห็นปีนั้นยายมูลไปเอาขึ้นแป๊บเดียวเรามา
ข้างวัดป่า
ปีนี้หน่อยไปกินเมื่อไหร่
เนาะ
<laughs> มาหมอมามามา หมอปลาไปปนนี่นี่ ลูกหลานกำ
มาตอนนี้ก็ได้ที่ปลาตะโกยายเปิดนะ
ลังลง นี่
ก็ดูโคอะไรล่ะ
ลงมึงเริ่มโน่เนื้อมาจากนนทุกข้ามเหมือนลูกหลานมา
จะดึงจะโคก
บุดึงโบกเดี๋ยวบุดึงนี่เลยนะ
อืม
อืม
เขาทากันเนี่ย
ตั้งเบิ่งเลยตั้งเบานี่ที่จะเฮาสองตัวนี่
ว่าเขาทาเนาะอาจารย์
คือบุงคักว่ะ คือรถไถเมียวเอาไป ขันขาลากมันน่ะ
เอา จักว่าจักคนที่ตีมัน
ขึ้นนี่สิ
บางคนดื้อ แจ้งอย่างนี้
การอยู่ใต้หันปาก
นะ
เนาะ
โอ้
ตรงตีตรงแง่ตรงทางตรงนั้น วันเขาสุด
บ่ยังหรอกบ่ยังหรอกปลาใหญ่บ่ยังปลาน้อยบ่เข้าหรอกเนี่ย นอกจากปลาคอ
ครับต่อครับต่อกำลัง
ปลาใหญ่นะในปลาใหญ่เนาะ
ปลาใหญ่
พี่น้องในเบิ้ง
กำลังลากกำลังลาก
กำลังลากครับ
เดี๋ยวบอกได้จัดการเองปลาใหญ่
กำลัง ถ่ายทอดสดนะครับเด้อ
นี่คือต่ำล่ะ ฮะ ขอนใหม่มันคือต่อคือต่ำตุยโลด
หนุ่มนิโน่กำลังลากปลาครับ
ฮะ
ค่อยๆชมเอาพี่น้อง
โอ้ยนี่
ตอนนี้
มาโดนบ่ได้ดิ
เพิ่งจะเริ่มต้นครับเริ่มต้น
จะมาโดนบ่ได้ดิ
ไปเดี๋ยวดิ
เพิ่งจะเริ่มต้นครั้งแรก
ไปดูดิ
มาได้ก็มาที่ไหน ปล่อยมา
เพิ่งจะเริ่มต้นครั้งแรกครับ
บ่เดี๋ยวมันยังบ่หนาดึงช่วยกัน
มันจะถึง
ไปใช้หรอครับปลา
โอ้ โอ้ไปบ่ได้
อยู่ในหนองนี่
ไปมันที่ไปได้เว้ย
ไปถึงเนี่ย
ลม
ลากเลยครับลากอวนเลยครับ
ขาบ่ถึง แม่เขามากันเฮียล่ะหินเนาะ
ลากขึ้นอวนเลย
โอ้ทางนั้นไปพันได้ทางนี้ไปล่ะ
เอาแล้วเห็นหมดแล้ว
ตาเนี่ยตาเนี่ยตาเพิ่นเนี่ย
โอ้ยดึงแน่ห่วย
เอาวะ
แต่งเชือกไว้วัดเอา
บอกแล้วมันติด
บ่ได้บ่ได้ ขาบ่ถึงเนาะ
น้ำที่ขาวตาตะกะแตนมันเป็นแต่ละ
มันลม
โอ้
กูหนังโคตรเต็มแล้วเป็นปลาโดดแล้ว
ไปขึ้นเลย
ลมบ่ถึงขายันบ่ถึง
เอาเอาคือเจียน้ำลูกไม้บ่
เพชร ผมว่าลากไม่ได้
สิสอนสักที่วะ
เออแย่คนละ
เพชร
ฮะสิสอนสักที่วะ
ป้าริมไก่มาริม
บ่เดี๋ยวสอนซ้อมครับ
สองที่บ่
ตาม
โอเคครับสองที่เดี๋ยวสิดักก็ให้
ครับวันนี้ก็มีมาถ่ายทอดสด
เดี๋ยวไอ้นั่นมันจะขึ้นที่หลังหรอกไอ้ตัวบ้าบ่
ช่องเขมราฐครับ
ถึงตัวเจ้าได้
แล้วก็ ช่อง pratum Wan ครับมีมาสองช่องเลยวันนี้
ไป โอ้ยหวานปลาห้ำเด้อปลาขาวหมากก็กินเด้อ
ตัวนี้บ่ไหว
สองช่องสองช่อง
ไม่ตัวนี้บ่ไหว
ถ่ายทอดสองช่องครับ อย่าลืมติดตามนะครับ
เดี๋ยวสอนสองที่แล้วจัดการมันตัวนี้
ช่องยูทูบ Channel ครับ
คนเก็บน้องมันจะถือยัง
เกียรติเขมราฐแล้วก็ เพจ pratum Wan ครับ นี่เพิ่งจะลงครั้งแรกคิดว่าได้ไม่ได้มันต้องทดสอบก่อน
ได้อยู่แล้ว 1,000%
ไปทางนั้นทางนี้ฮอดฟังเลย
พูดตามพูดถูก
เดี๋ยวต่ำนี่
ปคอมาทำดอกปคอมาลงของเจ้าดอก
พี่น้องเด้อบังเด้อ
อู้
โอ้
นั่นไว้บอก
โน่นโน่นโน่น
ปคอมาทำเจ้าดอกปคอ
เห็นว่าพี่น้องโอ้ปลา
โอ้
โอ้เอาละเอาละ
กระโดดโอ้ ปลากระโดด
เออ
บางทีครับบางทีครับ
เอาเนี่ย
บาทเดียวพ่อ
ปลากระโดดปลากระโดด
โอ้เนี่ย
ออกออกออกยกขึ้นนะครับ
เออ ปลากระโดดปลากระโดด
โอ้ยเปียตัวขากน้ำตึงมาดิ
ลงมาลงมาครับ
อยู่ดังมาผมลงกลาง
เบิ่งครับพี่น้องบังเด้อ
เออมันติดตัวดอก
หัว
ตีนกับบ่ดีโลตีนยางวันนี้
ครับนี่ครับเอาไหม
เออออกครับ
โอ้ย โอ้ยออกไปแล้ว
พยายามบ่ไปยังอยู่ได้หันละ
เออมันบ่ติดตัว
ออกไปมันก็อยู่ในบ่อนี่
ปลา
ปลาบ่อเว้ย
ตีนมันก็บ่ดี
ปลาลงหลายพูนจะว่าดิ
พี่น้องเด้อบังเด้อครับบังเด้อ นี่ลากอวนครั้งแรกครับเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา
เออ โอ้ปลาพี่น้อง
เออบ่ได้บ่ติด
ปลาปลาปลา
เบิ่งเอาเบิ่งเอา
มา
เบิ่งเอาครับเบิ่งเอา
โอ้ปลาปลา
จังไหนว่าบ่ได้ผู้สิบอยู่นี่
มันบ่เต็มหนอง
ปีเนาะปีบักซีเอาเนาะ
พ่อแล้ว
เนี่ย
นะ
ครับเห็นบ่ครับไปบ่นี่
ไม่ล้น
เห็นบ่
ทำนี่ก็พ่อแล้ว
ลากแค่เดียวได้ครับนี่
ปีบักซีสอนเนาะ
ตัวนึงก็ติดอยู่นี่ ลากแค่เดียวแค่เดียวอ้าวเบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องเอา
โอ้ยบ่ได้กินหรอกจ้ะ
ส่ง pratum Wan ออก
เดี๋ยวสิไม่ได้กิน
ลากครับ
สามเทื่อนี่กินเบิดบ่
ไปที่เรื่องวันนี้
ลากหลายเสือบ่ติดสุดเลยบัดนี้
บ่
มันมุดดินเนี่ยปลา
ว่าเดี๋ยว
กวนมาแล้ว
ได้เด้อพี่น้องปลาปลาครับโอ้มีตัวใหญ่ๆ
เออเบิ่งตัวนั้นได้บ่เบิ่ง
พูดอะ
ลงไปไกลนี่ล่ะ
ลงพ่อข่อยเด้อ
เอามังนี่ซะเบิ่งไกลซะนี่บ่ มันนี่ประมาณ2 โลครับเบิ่งไกล2 โลเลย2 โลเลยใหญ่บ่ใหญ่บ่นี่
นี่ครับพี่น้องปลาโอ้โหปลาอย่างก็
โอ้ โอ้ย กูหน่อยเนี่ยปลา
โอ้สาวสอนตัวนี้ตัวนี้แย่งบุ
นี่ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน
แย่งของนี่เลย
อิหยัง
ปลากระมัน
อันไหนบ่โยนครับปล่อยไปก่อน
มันใหญ่ตาย
ขึ้นมา
ปลาได้เฮาสีสงวนไว้เอาลงไปก่อน
ปลาตองขี้ไก่นะ
ปลาตอง
ขอบคุณครับคุณอะไรเอ่ย
มันบ่เต็มหนองยังว่ามันก็บ่ถึงแล้วมันก็แล่น
ทัศวรรณบ่
เลาะทั้งพี่เนาะ
เอาละ
ครับชวันนะครับขอบคุณครับที่ติดตามพี่น้องเด้อเบิ่งปลา
ไกลบาทเดียวโผล่ทีนี้ กด กระมังหนึ่งโดน
ดำสิ
ตอนกำลัง
นี่มัน
ลากปลาครับ
ตัวใหญ่หมดถือ
สอนจริงเนาะ สอนจริงเนาะจังหวะเนาะ
ลากปลาจ
แม่นครับ
โอเค
าก
เดี๋ยวได้ว่าไหน
นี่
ที่ของคุณปล่อยไว้เนาะ
ยังไม่ไปเอา
โอ้ยไปเดี๋ยว
ปลาคอบ่ขึ้นนี่บ่ขึ้นสักคนเดียวปลาคอ
อยู่โคกของเฮาเนี่ยครับ
ตัวใหญ่วะ
โอ้ยใส่หมด
ตัวนี้เพิ่นบ่เอาแต่ปล่อยครับเพิ่นเลือกเอา
นี่
เอาสองเอาลงไปโหลดเจ้ามา
ลงไปเลยนะครับเด้อ
พี่น้องปลาปลาปลา
ลงไปเรื่อยๆมีดีๆให้เห็น
นี่นะครับ บ่เต้นออกบ่
นี่เอาปลาเล็กปลาน้อยก่อน
วันมาดึงแล้วแล้ว
ไปเจ็บ
เหลือแต่ว่า
เดี๋ยวเฮ้ย
ปลาคอมานี่หลังนี้ก็จะเป็นปลาคอนะครับเนาะเอาอีกปลาสักสองเที่ยวพอสักสามเที่ยว
เราดูตรงนี้ไปหมดเนาะ
โอ้ย
เอาปลาใหญ่ลงแหครับ
บ่เต้นออกบ่
เออเอาจัง
บ่อเดียวกันนี่แหละ
นี่กันแล้วไว้ทุกปุ๋ยอ่ะ นี่โตเนี่ยเบิ่งเลยเบิ่งเลยนะ
นี่ ตัวใหญ่
เออ
หาปลา
โอ้ปลาตัวนี้แม่
บรรยากาศ
เออพี่แม่นี่เอาจังทำไป
อากาศร้อนบ่มีอย่างนี้ตอนนี้มีโตไฟ
ยางไปรอหิมลูกจานเจ้า
ย่านๆกันก็บ่ค่อยออกบ้านนะครับเนาะมึงอยากเห็นเขาก็มีกิจกรรมมาลง หาปลาที่กันระวังพี่น้องลูกหลาน
เดี๋ยวเอาไม่
มีอยากเนาะ คนก็ ย่านโลกนะครับเนาะเขาบ่กล้าออกไปเที่ยวข้างนอกก็เลยลงมาหาปลากันครับ
พี่นาหาลวดน้ำลงเด้อยางไทยเอาลง รถเนี่ย
คนอยู่ในน้ำก็เย็นสบายครับอากาศร้อนบ่สนใจ
กี่รอบ
ถามนะครับ <laughs> ยินสบายอยู่ครับ
ตอนนี้หำหดไปแล้วคนลงปลา
ยังทำหมดก็ว่าแล้วดิ
ขอบคุณครับคุณเงินทองมายาคุณเข้าปลาคือของจริง
เอาเบิ่งหนูลงกลาง
ที่บ้านเป็นสื่อด้วยโทรเป็นยังไงมาโทรถาม
พี่
แล้วมันมีแนวดึงด้วยทั้งนี้
พี่ด้วย
มันสิมีแห้งยันบ่บ่ยันยังไงผู้ดึงอยู่พุ่นโอ้ยจับมันซักดินซื่อๆได้นี่
ไปฝั่งโน้นลากฝั่งโน้นนะครับ
นั่นเฮาอย่าดึงว่าดึงไปพุ่นตีมันบอกอย่าฟังนั่นนี่
เออ
โอ้ย
โอ้ย